สวัสดีค่ะ พี่น้องไก่จ้าพอทุน Family Farm พี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดแนวกินเช้านำกัน ไก่ได้หัวหอยมาจ้า บาดที่นี่สิเฮ็ดหยังติ สิซุปใส่หน่อไม้ส้ม กำลังต้มอยู่เตาแก๊ส เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้าไก่เป็น เพิ่งเอาผักแป้นมา ไปเก็บผักแป้นมา ผักแป้นกับผักหอมบัวแล้วก็ผักไก่ อิหยังก็อันหอมหอมมันไหมอัน โอ้ยลืมซื้อ ผักอัน ผักแพรว ใส่ผักแพรวน้ำจ้า ซุปหน่อไม้ส้มใส่หัวหอย เดี๋ยวได้ตาถ้าหน่อไม้สุกเดี๋ยวมาเมืองน้ำกัน เอาใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี กิบป่วยลูก เพิ่งไปส่งบิ๊กเอ็มมาตะโรงเรียนไกลไปส่งบิ๊กเอ็มมาตะโรงเรียน ยายส่ง แม่ ยายส่งแล้วซื้อผักหอมมาแล้วได้สิปลูก
ปลูกไว้หน้าบ้านนี่ล่ะปลูกไว้จะกิน ข้าวหอมที่ปลูกไว้หน้าบ้านก็จะกิน เก็บกิน นี่ละต้นใบสองใบ
ผักกัน น้อยๆอยู่ข้างกำแพงเฮียนสวนผักนานผักน้อยๆอยู่ข้างกำแพงเฮียนมีขึ้นฉ่ายมีหอมมี เอ่อผักสะแงะมีผักสะระแหน่ มีผักคะน้า
เนี่ยเขาเอิ้นผักชีล้อมกัน
ผักชีล้อมมาเป็นสะแงะ <laughs> สะแงะเออบางอันเขาก็เอิ้นสะแงะอีเด้อล่ะบางจังหวัด
บ่แม่นเด้อผักชีล้อมบ่เป็นเสีย ใส่เข้มโปรดกระต่าย
ในแนวกล้วยน้อง แนวกล้วยน้องนอน หน่อไม้ส้มต้มแล้วแล้วจ้ากรอง ล้างทำความสะอาดเอาน้ำออกให้เหลือแต่หน่อไม้แล้วก็สิซุป เอาลงครกก่อนเด้อจ้ะ เอาหอยเทกน้ำออกจ้ะ หัวหอยเชอรี่ อืมพี่น้อง อ่อนๆกรุบ แซ่บๆ มาเด้อมากินอันซุปหน่อไม้ส้มใส่อันหัวหอยน้ำกัน ไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้องคิดอยาก คิดอยากวันนี้ใกล้กันเล่น อันเฮ็ด ไปเอาหอยมา เลยคิดอยากเลยจะเฮ็ด ซุปหน่อไม้ใส่หัวหอย ผงชูรสใส่กันผงนัว อย่างนี้เนี่ย ได้มากหน่อยมากหลายก็ใส่ตามมากเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ข้าวคั่ว ลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกป่น ประมาณนี้ พริกป่นน้ำปลาไม่ต้อง มันจะเค็ม เอาหอย หัวหอยลงไปได้ ประมาณนี้แหละไม่ต้องใส่หลาย ซุปก่อนจังสิเดี๋ยวหั่นผักไปก่อนได้จ้ะ ได้เทียดเอียงก่อนลงน้ำลงลังอยู่พี่น้อง ผักแพรวมีผักแพรวมีผักแป้น มีใบ ใบผักหอมบัวผักเดือ ผักหอมเนี่ยจ้ะ คนอีสานมันก็เอิ้นหอมบัว ผักแป้น ใส่ ใกล้จะสุกแล้วเด้อบาดชิ โอ้ลืม น้ำปลานิดน้ำปลาแดกน้ำปลาแดกพี่น้อง ปลาร้านิดนึงใส่ซุปหน่อไม้ บัดนี้เอาหอมลง ใส่หลายๆมันค่อยแซ่บ หอม หอมดีแซ่บจ้ะ อย่ามาเมืองไกลๆพี่น้อง ซุปหน่อไม้ดอง ใส่หัวหอย พี่น้อง แซ่บบ่ เอาสากออกกัน ซิมให้พี่น้องเบิ่งกันได้จ้ะ แซ่บไม่ต้องใส่อย่างอีกแซ่บ เดี๋ยวมันจะเข้มเพราะว่าหน่อไม้อ่ะข้าวดองเขาใส่เกลือหมักเกลือไว้แล้วมันรสชาติของมันโอเคแล้วจ้ะแค่ล้างแล้วความสะอาดเอาไปต้ม เอามาอันนี้อีก เขาปรุงแค่ น้ำปลาเอ้ยบ่น้ำปลาบ่ต้องใส่บ่ผิด ปลาร้าปลาร้าหรือปลาแดก แค่นั้นแซ่บเลยโอเค ไปไปกินน้ำกัน กินเลยจ้า แล้วละจ้ามา มากินน้ำกันซุปหน่อไม้ส้มใส่หัวหอย ผักกันใส่บักเขือนี่แหละ ข้าวเหนียว แซ่บๆคุยคำใหญ่ๆ มาเด้อ
สี่รอบ เอาสี่รอบเลยเอากระหล่ำเนี่ย ทำไมสวมในขวดเนี่ยขาว ขวด
ไปมากินข้าวกับป้าบนในขวดดูดู ไปอัพตะคำกันเลย อัพตะคำกันเนาะ
มันนี่ล้มล้มพี่น้อง ล้มแห้งจะมาขึ้น
ไปมาแกงข้าวบ่อีก ให้ถึงมา
ได้ปะ พี่น้องกินข้าวได้ละ กินข้าวได้ค่ะ กินข้าวเหนียวเหนียวว่า ข้าวเหนียวแล้วครับ
ยังจะจับปุกกับแม่
แล้วก็หมกหน่อไม้เด้อ ซุปหน่อไม้
ดูมาแม่
ครับซุปหน่อไม้ครับ ไม่แซ่บน้ำเหนียวแล้วครับ
รูปอันนี้นะบอก
อืม
รูปใหญ่อย่างนั่นรูปแบบนี้นะบอก
คลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี้นะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อทุ่ง
รู้ไหม
Family Farm เหมือนกันด้วยจ้า
อันนี้ต้อง
ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
ไป